สวัสดีครับผมกับบ่าวโน่สายจ๊วด นี่บ่าวโน่มาอัปเดตปลาให้เบิ่งนะครับ นี่ตะกี้ก็เป็นบ่อปลาเข็งที่บ่าวโน่ลงไว้แต่ตอนนี้ย้ายไปแล้ว ไปอยู่บ่อหนึ่งนะครับ นี่เป็นบ่อปลาดุก นี่ ติดตามนะครับหาเบิ้ง
โอเคโอเคโอเค
นี่ที่บ่าวโน่นี่ย้ายมานี่นะครับ เป็นบ่อปลาเข็ง นี่กำลังเสียน้ำออก
มันมีตัวใหญ่ตัวนี้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เหรอตัวนี้
จับปลาไปปิ้งเนี่ยพี่น้อง
ใหญ่แล้ว
เอา บูยมันก็พอๆกันได้ป่ะ
ปลากำลังใส่
เออตัวนี้มาที่หลังที่ใหญ่ไว้แต่
ใส่พอดีเลยครับนี่
นี่ล่ะ โอ้ตัวนี้บักบักย่างงามเด้ บ่ตัวนี้ตัวนี้น้ำมันบ่ดำคือตัวนั้น
เออ
มันก็เลยออกตัวขาวๆ
เออ
แล้วน้ำมันมัน หมดแล้ว
อืม
โอ้โห
อืม
อู้ตัวนี้คือตัวใหญ่เลยพุ่นน่ะ
เป็นแต่จับปนยามแรกนี่เนี่ยมันใหญ่กว่าบ่อนั่นบุเนี่ยนี่
ตัวใหญ่แห้ง ปลาตัว
บ่ตัวนี้
มันจะปิ้งแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่อนั่นนะ ผู้อยู่กินน่ะเนาะกันไว้แต่ยามบ่มีกับข้าว
บ่
นี่จะใส่ใหญ่ๆเอารด
ไว้แต่จับ กิน
บ่อยู่กินมีแต่เกียละปอน่ะ
คนแล้ว
ปลาประมาณสามสี่เดือนพี่น้อง
พี่ใหญ่มึงเอามา
ศูนย์ปล่อยน้ำ
นี่ล่ะ
ใส่ดู
ใส่ประมาณนี้
มาตักน้ำคู่น้ำอยู่ใส่สั่ง
นี่พอพ่อใหญ่พุ่นน่ะ
คู่หน่อยไหม
ผู้น้อยบ่
คนหน่อยเสียมาเฮ็ดอ่ะ
บางทีตักน้ำหมดกัน
ถ้าเบิ้งครับถ้าเบิ้ง
ไม่มึงเสียคุ้ยบ่หรอก
ระวังอย่าให้ขูดพยางขาดเด้ นี่นี่นี่เจ้าเจ้าเจ้าเตรียมใช้สูตรไง
พ่อใหญ่เรากำลังปล่อยน้ำออกครับนี่ พอน้ำกำลังปล่อยน้ำไหลออกเลย ข้างล่างปลาพร้อม จับปลามาปิ้งพร้อม
บ่แล้วถวยลงแล้ว
นี่นะโอ้มันดีด โอ้หลายแห้ง นี่ก็มาเบิ้งนี่เพิ่นจับขึ้นมาแล้วนะครับนี่
อู้ผีปลาเข็ง
นี่ก็ผู้ใส่กำลังแบบกำลังปิ้งอืมสามเดือนสี่เดือน
พี่
ใส่
เดี๋ยวเต็มไม่กี่
พี่ อย่างใหญ่
พี่แมงอยู่ใส่หาที่บาท
กำลังมั่นมั่นเลยล่ะพี่น้องเลย
ประมาณ
นี่ประมาณสามนิ้วนะครับ
ประมาณสามนิ้ว
นี่ละ ปลาสามนิ้วเออ
สามนิ้ว
ถือไว้
นี่ครับ
ตัวใหญ่ว่าหันอีกแค่ทายแบบ
อะไรนะ
อ่าอันนี้กำลังล้างบ่อนะครับ
ว่าได้ละ
เออจับปลาเว้ย
ล้างบ่อ
เออ
ปลางามแห้งพี่น้องเลย
จับปลาแล้ว
เท่าใดเนาะ
ใส่งามเลยปลา
จับปลาจับปลาสูบสูบปลา เอาต่อไปดิ
โอ้ยอย่างใหญ่
มา นี่ตัวงามเลย
ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงตะกอนตัวนั้นยังไงกลัวเด้
อืม
เราเราบ่นั่นตัวงามซ้ำตัวขาวชมพูนี่ ตัวนี้
ปลาสองบ่อ
ตัวดำๆ
เก้าร้อยตัวนะครับ กระตักกินไปแน่แล้ว
เอาล่ะแล้วมันนั่นไปแล้ว
เหลือกับประมาณนี้เนาะครับ
ฮะ
ผู้ใดล้างเลี้ยงผู้ใดเลี้ยงปลาก็ต้องล้างบ่อดูๆด้วยครับน้ำมันเหม็นเน่าปลาเข็งบ่อปลาเข็งนี่เหม็นแน่ บ่อนี่กำลังเสียวน้ำเขาครับ มีสองบ่อ บางทีละปลายุบยับยุบยับเลยพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวก็ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งเนาะครับนี่ทางหลังผมนี่ก็ปลูกผักปลูกหญ้าคือกันเด้ ปลูกหญ้าปลูกผักไว้ได้กินครับพี่น้องนี่พาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งกำลังเสียวน้ำใส่กัน นี่ กำลังเสียวน้ำใส่พอล้างแล้วๆเด้พี่น้อง
น้อยจัง เตรียมตั้งพุ่น
เอาส่วนน้ำสิเต็มก็เป็นชั่วโมงพุ่นเด้ครับพุ่นน่ะ
ชั่วโมง หวายเพราะว่าเราเป็นชั่วโมงพุ่นแล้ว
พอสิเต็มพี่กันมันเห็นบ่พี่
น้ำมันบ่แห้ง
อันนี้ก็พ่อกำลังใส่หัวอาหารนะครับเพราะว่าบ่อนี่ก็ว่าสิล้างบ่ได้ล้าง หัวอาหารประมาณสี่ร้อยเด้อครับเด้อสี่ร้อยแปดสิบบาท นี่
เ
เดี๋ยวสิตักปลา
อาลง
ไม่พี่น้องเบิ่งว่าใส่มันประมาณไหน
ให้เพื่อนๆเห็นกัน
นี่มึงที่ล่ะยุบยับยุบยับยุบยับเลย
ให้เห็นว่ามัน ปริมาณมันเยอะแค่ไหน
ปลาดุกคือกันครับนี่ นี่ก็เป็นบ่อปลาเข็งนะตะกี้ผมเอาผมเอามาลงอ่ะ มันนี้ผมก็เลยแยกออกแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
เราจะไปตักทางไหนทีนี้
นี่ตัก ปลามาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้มึงกี่ล่ะ
โกย
ยุบยับยุบยับยุบยับเลย
ไม้ไม้โกยโกยลงมาตรงนี้
เยอะๆเลย
อุ้ยระวังมัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออต้องเอาเป็นกำไปเลยมันถึงไอ้นี่เออ
มันจะได้ถึงจะได้ตักถึง
พ่อนี่ก็ลองตักให้เบิ่งนะครับ
โอ้ ส่วน
เบิ่งใส่ปลาพี่น้อง
ไม่ค่อยไหลเลย
ปลาดุกเหลือง
ไปพ่อเอาเบิ่งมานะ นี่พี่น้อง
นี่
ใส่กำลังพอดีเลย
หุ่นปลาดุก
กี่เดือนอันนี้ประมาณ
เฮ้ย
สามเดือน
มัน
ประมาณ
สามสามสี่เดือนสามเดือนกว่า
ประมาณ กี่ตัวโลเนี่ยหกตัว หกตัวโลได้ไหม
อันนี้เอาลงที่หลังบ่บ่หนอกเอาลงก่อน
เอาว่าปลาดุกเอาเอาจับไปกินบ่เนี่ย เจ้าสิมาวานเงียจับ
งามๆเลย
แต่ว่าเอาบ่อนอกเอาบ่อนอก สิมาวานเงียจับอีกมันบ่ได้เลย <laughs> มันมันตื่นแล้ว
ได้แล้วไปลาแล้ว
เออ เคยเคยแล้ว
บ่นอกตัวเพิ่นยังว่าตัวใหญ่
เออ เอา
ไปพี่น้องผมจะพาไปเบิ่งบ่อนอก นี่ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว หลังจากนี้บ่าวโน่ก็สิขึ้นกรุงเทพ กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าแล้วเด้ครับ นี่ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะ บ่อปลาดุกกำลังสิเอาน้ำออก แต่กี้ก็เป็นบ่อบักหอยกับ ปลาตะเพียน อันนี้มันตายหมดแล้ว ก็เลยเอาปลาดุกมาลง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตอนจับปลาเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยเบิ่งที่ละพี่น้องยุบยับยุบยับอยู่ปลา พุ่นน่ะเอ้ย มันซ่อนหลาย พุ่นน่ะ ระวังมันปักขาเด้อพ่อใหญ่เงียงมันน่ะ ปลาดุกอ่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง หลายแห้งเลย
มีแต่คนอยู่กรุงเทพ
อืมนั่นนั่นนั่น
พ่อละละ
อันนี้ก็จะเอาไปกินกรุงเทพนำเด้อพี่น้อง
เหลืองอุยอยู่นั่นอุ้ยปลาดุก ไปเอาไปกรุงเทพนั่นก็ได้เลยล่ะเฮ้ย
เออจับไปกรุงเทพนำ
เออ บ่ได้มากวนมันหลายเทื่อ
จับไปโหลดไปขังไว้และทางบอกไว้นี่ก็ได้เลย จับไปกรุงเทพนั่น
หาใส่ใหญ่ๆ
แล้วตัวหนึงอยู่ฝั่ง
เอาก็นอนห้องบ้านยายตาทวดไงลูกยายถูบ้านแล้ว
เขามาในนี่แล้วนี่
มา
กลับบ้านตอนไหนอะยายพรุ่งนี้ วันจันทร์นั่นแหละ วันของ
นี่บ่ตัวนี้บ่
อืม
ตาทวดจะไม่รักกัน
ปลาใส่งามแฮง
คืนนี้ก็พรุ่งนี้อีก จะอยู่นานๆไหมอยู่กับตาทีเรียนที่นี่ไหมลูก เอาทำไม
เห็นไหม ลุยลุยหาไปพักเดี๋ยวนี่นั่น
บางทีล่ะพี่น้องปลา นี่ล่ะสิเอาขึ้นไปกินกรุงเทพ
นั่น
เบิดกูนั่นกินเบิดบ่เบิด
เออ
บางทีล่ะหูย นุ่งนางนุ่งนางนี่พี่น้องเอ้ย
พอแล้วแม่นบ่
พอแล้วพ่อใหญ่พอแล้ว นี่ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก็ประมาณนี้เนาะครับ อยากให้บ่าวโน่เฮ็ดคลิปอิหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้บ่าวโน่ด้วยครับ สวัสดีครับจวด